อยู่ไหมเนี่ย เอ้า ทำอะไรอ่ะ
ฮะ กำลังติดกล้องจะทำรีวิว
อ๋อกล้องใหม่
เออมาพอดีเลย
ดูภาพไปหน่อยดิโอเคยัง อันนี้เหรอ เฮ้ยมันมีจอแยกด้วยเหรอ
ไม่ได้รู้เรื่องเลย มันถอดเลนส์ออกมาได้เป็น magnet แบบนี้
ก็คนมันไม่รู้ป่ะ
อ้าวอย่าพึ่งภาพเป็นไง
เออสวยดี
โอเคงั้นกด record เลย
กด record กด record จากตรงนี้ได้เลยเหรอ
อันนี้ก็ไม่รู้เหรอ โอ้ยแว่นเนย
ไม่ช่วยดีมั้งเนี่ยฮะ
หยอกใจเย็นดิ
กดแล้ว
พูดด้วย
พูดว่า
ถ่ายได้กว้าง156องศา
ถ่ายได้กว้าง156องศา
บ้าจี้เหมือนกันนะเนี่ย
เป็นคนไม่ดีนะรู้ตัวป่ะ
รู้ครับ
แต่จะว่าไปนี่มันก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยมันทำอะไรได้อีกอะ
นู่นเลยในมือถือรีวิวไว้หมดแล้ว อุดหนุนหน่อย
เห็นตัวแค่นี้สามารถถ่าย 4K 60 เฟรมได้ และในที่แสงน้อยก็ไม่ต้องกลัว เพราะมีโหมด Pure Video ให้ด้วย
อันนี้ก็ลงน้ำได้ด้วยป่ะ10 เมตร
ว่ายน้ำก็ไม่เป็นถามทำไม
จะไม่เลิกใช่ป่ะ นี่กล้องอะไรเนี่ย
นู่นมันก็เขียนอยู่ที่กล้องเลย
อ๋อ <laughs> Insta360 GO Ultra โอเคเอองั้นเดี๋ยวไปซื้อก่อน
อ๋อเฮ้ยเดี๋ยว
อ๋อแล้ว ไม่ลงมาสักทีอะ
ลงไม่ได้ช่วยด้วย